แปดโมงเช้าดูนู่นค่ะ เห็นนกไหม ชื่อปิงกับปองนะเขาอยู่บนหลังคาว่าหลังนู้นนะทุกคน ดูท้องฟ้าวันนี้ โอ้ท้องฟ้าวันนี้เป็น อะไรที่แบบเหมือนแบบมีคนเอาอะไรมาระบายไว้เลยค่ะโอ้โห แล้วก็ ผ้าของเราตากไว้ แดดดีเราก็ซักผ้าสองรอบสามรอบแล้วเมื่อคืนนะทุกคนเช้ามาก็ออกแดดเลย นี่ แปดโมงเช้าแดดจะมาตรงนี้พอดีเลยทุกคน ลูกชายมาแล้ว ลูกชายมาแล้ว ชายตามมาลูกชายตามมา ลูกชายตามมาเหรอมาเฝ้าเสื้อผ้าเหรอคะ เพื่อนๆดูท้องฟ้าวันนี้โอ้โห ท้องฟ้าทำไมสวยงามแบบนี้นะดูสิเป็นแบบ เหมือนระบายสีหรืออะไรเลยนะทุกคน โอ้โห มีขี้เมฆตรงนั้นหน่อยนะ โอเคทุกคน คลิปสั้นๆนะ <laughs> นนทุกคนสำรวจ สำรวจเสื้อผ้า สำรวจนอนเฝ้าเสื้อผ้านะเนี่ย สภาพสภาพ หวงราวผ้านั้นน่ะทุกคน ลูกชาย หวงราวผ้าทำไมครับ หืม ดูดูดูหน้าอะดูหน้าชัดๆสิโอ้โหหวงราวผ้าแม่ จะนอนเฝ้าตรงนี้เออไม่เอาเฝ้าคนเดียวเหรอคะ ที่เกอ จะเฝ้าคนเดียวเหรอหวงตรงนี้เหรอคะลูก โอ้ยหนอ ฮะไม่เอา ไม่เอา หืมไหนดูตาสิ โอ้โห เขาจะหวงราวผ้าเนี่ย แมวอะไร เป็นแบบนี้ ลูกชายป้าป้าเนี่ย <laughs> เอาดูดูหวงราวผ้าไม่ให้ชิโร่เฝ้าด้วย อืม ไม่ทะเลาะกันครับ คนสภาพนะเฝ้าราวผ้านะวันเนี้ย เฝ้าราวผ้าอยู่นี่แหละเอา เฝ้าเฝ้าเฝ้าทุกคนเดินสำรวจเฝ้า โอ้ยเนาะ นี่ก็เฝ้าชอบราวผ้านะเวลาตากผ้าเขาจะมาเฝ้ากันอยู่อย่างงี้ หวง หวงไปหมดเลยนะไทเกิดนะลูกชายป๊าป๊าเนี่ยโอ้โห อันนี้ก็ลูกชายคนโต โอ้โห ชี้เหรอลูกชายคนโตเงียบขรึม รอพี่ใหญ่นะ โอเค ตากเต็มตะกร้าเอา เอาเจอยามอีกแล้ว police <laughs> ฮัลโหล police เออคุณลุงเรียก police นั่นนี่ทุกคน สำรวจตรวจตาทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะไรอยู่ไหนนะ เฝ้านะจ๊ะเฝ้าไว้เด้อเดี๋ยวผ้าแม่หายเด้อ เอาจ้าเออยู่ไหนครับเอาอยู่นั่นเอา เอาคนเฝ้าราวผ้าอยู่นั่น โอเคแม่ไปกินกาแฟก่อนนะครับ ทุกคนเห็นไหม ทุกคนน่ากินนะ <laughs> เอ้ย จดจ้องจดจ้องจดจ้อง จดจ้องกันคนละมุมโอเค ไปละ ใครควรจะอยู่นอกบ้านเนี่ยฮะใครควรจะอยู่นอกบ้านฮะ ฮะ อยู่ข้างนอกนะไม่แกล้งกันนะคะ
Was ich auch gespürt habe nach äh, allen Terminen, die ich gehabt habe, allen
นี่ตอนนี้จะแกล้งเราจะปิดตู้ไว้ ปิดตู้ไว้เลยไม่ให้เข้าเลยอ้าวโอเค ปิดตู้ไว้แล้วอยู่ข้างนอกเลย เนี่ย ไปเฝ้าเสื้อผ้าคนเดียวเลยนะโอเค
Herstellen kann,
Was?
Wege, die man da aufschlagen kann.
Was?
Und äh,
Was los?
auch im deutschen Regierung,
Katjan?
Volk.
Was los?
Das ist ganz wichtig,
เออ
dass wir
ไปกินไปกินข้าวไป